เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องบนท้องฟ้า กล้องแพนผ่านก้อนเมฆสีทองก่อนจะเห็นเงาดำของเครื่องบินรบลำหนึ่งพุ่งแหวกอากาศอย่างรวดเร็ว เสียงบรรยายดังขึ้นอย่างหนักแน่น นี่คืออนาคตของกองทัพอากาศไทย เครื่องจักรแห่งพลังที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อครองน่านฟ้า และเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติไทย นี่คือ RTAF-5 Fighter Jet รุ่นปี 2026 ภาพค่อยๆ ซูมเข้าหาลำตัวของเครื่องบินเห็นเส้นสายโฉบเฉี่ยวแสงสะท้อนจากปีกที่เคลือบด้วยวัสดุสเตลระดับสูง เสียงบรรยายต่อด้วยอารมณ์มั่นคง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้พัฒนาเทคโนโลยีการบินอย่างต่อเนื่อง และวันนี้ความพยายามนั้นได้กลายเป็นความจริง RTAF-5 คือผลลัพธ์ของวิสัยทัศน์ใหม่ที่ผสานพลังของวิศวกรไทยกับเทคโนโลยีระดับโลก เพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่ที่พร้อมรับมือทุกสนามรบในอนาคต Intro สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Pulse ช่องที่พาคุณไปพบกับเทคโนโลยีการทหารล้ำยุคและพลังแห่งอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่เป็นจุดเปลี่ยนของกองทัพอากาศไทย RTAF-5 Fighter Jet 2026 เราจะพาคุณไปดูทุกอย่างตั้งแต่โครงสร้างการออกแบบระบบขับเคลื่อนเครื่องยนต์เทคโนโลยีสเตลความเร็วเหนือเสียงไปจนถึงห้องนักบินสุดอัจฉริยะพร้อมระบบ AI ที่ทำงานแทบทุกขั้นตอนขององค์การรบ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของน่านฟ้าไทย RTAF-5 ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด เครื่องบินขับไล่ยุคใหม่แห่งศตวรรษที่ 21 โครงสร้างหลักผลิตจากวัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์เกรดทหาร ที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบาเป็นพิเศษ เส้นสายของลำตัวได้รับการออกแบบให้มีมุมเฉียงเฉพาะตัว ช่วยกระจายและดูดซับสัญญาณเรดาร์ทำให้ศัตรูแทบไม่สามารถตรวจจับได้ พื้นผิวของเครื่องถูกเคลือบด้วยสารดูดซับคลื่นเรดาร์รุ่นใหม่ที่สามารถลดลายเซ็นความร้อนได้มากกว่า 60% เมื่อเทียบกับเครื่องรุ่นก่อนหน้า การออกแบบแอโรไดนามิกช่วยให้ RTAF-5 สามารถบินได้อย่างนิ่งและมั่นคงในทุกสภาพอากาศ และพร้อมทะยานขึ้นด้วยความเร็วสูงสุดที่มากกว่าแมค 2.1 หัวใจสำคัญของเครื่องคือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่รุ่นล่าสุดที่ให้แรงขับสูงกว่า 30,000 ปอนด์พร้อมระบบ Afterburner ที่ตอบสนองรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึงแมค 1.5 ได้ภายในไม่ถึง 40 วินาที ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ผสานกับปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงช่วยวิเคราะห์แรงลมมุมปีกและแรงขับแบบเรียลไทม์เพื่อให้เครื่องตอบสนองได้อย่างแม่นยำในทุกการเคลื่อนไหว ระบบเรดาร์ของ RTAF-5 เป็นแบบ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 250 กิโลเมตร และสามารถติดตามได้มากกว่า 30 เป้าหมายพร้อมกัน AI ในเครื่องจะประเมินสถานการณ์รบโดยอัตโนมัติ เลือกอาวุธที่เหมาะสมที่สุดและคำนวณเส้นทางโจมตีที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้านอาวุธ RTAF-5 สามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศทั้งระยะใกล้และระยะไกล รวมถึงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงและอาวุธอัจฉริยะอื่นๆ ระบบช่องเก็บอาวุธแบบโมดูลาร์สามารถปรับเปลี่ยนตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นภารกิจสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดินหรือการลาดตระเวนเชิงยุทธศาสตร์ ในส่วนขององค์การประหยัดพลังงาน RTAF-5 ใช้ระบบควบคุมเชื้อเพลิงอัจฉริยะที่สามารถปรับอัตราการเผาไหม้ตามแรงขับแบบเรียลไทม์ช่วยให้เครื่องสามารถบินได้ไกลกว่า 2,500 กิโลเมตรต่อถังเชื้อเพลิงเดียว และยังมีโหมดประหยัดพลังงานสำหรับภารกิจเฝ้าระวังระยะยาว เมื่อเข้าไปภายในห้องนักบินคุณจะพบกับเทคโนโลยีที่เหนือจินตนาการ แผงควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมจอแสดงผล 3 มิติที่เชื่อมโยงข้อมูลการบิน แผนที่และระบบยุทธวิธีแบบเรียลไทม์นักบินสามารถสั่งงานด้วยเสียงหรือใช้ท่าทางมือควบคุมได้โดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย เบาะนั่งแบบปรับแรง G อัตโนมัติช่วยให้ร่างกายของนักบินทนต่อแรงเหวี่ยงระดับสูงได้โดยไม่เกิดอาการเหนื่อยล้า ในด้านการเชื่อมต่อ RTAF-5 ติดตั้งระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมความเร็วสูง สามารถส่งข้อมูลจากสนามรบกลับสู่ศูนย์บัญชาการแบบเรียลไทม์พร้อมระบบ Data Link ที่เชื่อมต่อกับเครื่องบินลำอื่นในฝูงบินได้อย่างปลอดภัยและเข้ารหัสหลายชั้น ระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น RTAF-5 มาพร้อมระบบ Auto Evasion AI ที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธและคำนวณเส้นทางหลบหลีกภายในเสี้ยววินาที หากนักบินหมดสติระบบจะเข้าควบคุมเครื่องโดยอัตโนมัติและนำกลับสู่ระดับความสูงปลอดภัย ทำให้เครื่องบินลำนี้เป็นหนึ่งในเครื่องรบที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่ไทย เคยสร้างมา แม้แต่การซ่อมบำรุงก็ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัย ระบบตรวจสอบอัจฉริยะจะคอยรายงานสถานะของชิ้นส่วนต่างๆ แบบเรียลไทม์ลดระยะเวลาการซ่อม และทำให้ฝูงบิน พร้อมปฏิบัติภารกิจได้ตลอดเวลาเสียงเพลงเริ่มดังขึ้น พร้อมภาพเครื่อง RTAF-5 พุ่งทะยานขึ้นเหนือเมฆแสงอาทิตย์ สะท้อนบนลำตัวเครื่องอย่างสง่างาม RTAF-5 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่เท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ของประเทศไทยในด้านอากาศยาน มันคือพลังความเร็วความแม่นยำ และเทคโนโลยี AI ที่ผสานเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อประกาศให้โลกเห็นถึงขีดความสามารถของชาติไทยในศตวรรษที่ 21